อีกหนึ่งสินเชื่อเงินด่วนเงินก้อนที่ผู้ชมสอบถามกันมามากมายเลยนะครับ ว่ามันของแท้หรือเปล่า แล้วก็มันด่วนจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะนำมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบนะครับ รวมถึงวิธีสมัครแบบง่ายๆด้วยครับ ก่อนจะไปรับชมการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ นี่ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ อันนี้ค้างคามาตอนปลายปีนะครับ ที่ผู้ชมทยอยสอบถามมานะครับ เขาไปเจอโฆษณาสินเชื่อตัวนี้ผ่านตามาครับ แล้วก็แคปหน้าจอส่งให้เราดูนะครับ ส่วนมากนะครับ หลายๆท่านจะเจอของแท้ครับผม แล้วก็ถามว่าเฮ้ยมันรู้ผลไวเป็นเงินด่วนจริงหรือเปล่าก็จริงนะครับโดยที่สินเชื่อตัวนี้นะครับเขาเอาเกณฑ์ไม่สูงนะครับ แล้วก็เราก็มีลิงก์นะฮะแปะไปเกือบทุกคลิปเลยถ้าใครที่เห็นนะครับผมนี่ก็ต้นปีแล้วนะครับ ผมก็เลยไปทำสรุปดูครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีผู้ชมเนี่ยที่คลิกผ่านลิงก์ของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติมากน้อยแค่ไหน อย่างผมจะไม่เห็นจำนวนเงินที่อนุมัตินะครับ แต่จะทราบได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีคนอนุมัติกี่คนอะไรประมาณนี้ครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับตลอดทั้งปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเอาเฉพาะคนที่สมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับผมก็จะเฉลี่ยนะครับได้รับการอนุมัติประมาณ ห้าถึงสิบ คนต่อเดือนครับ นี่ก็ยังไม่ได้รวมคนที่สมัครจากช่องทางอื่นนะครับ หรือว่าคนที่สมัครแล้วยังสมัครไม่สมบูรณ์ไม่ได้ยื่นเอกสารอะไรพวกนี้ครับผม แล้วสินเชื่อเงินด่วนรู้ผลไวที่สมัครง่ายๆในวันนี้ก็คือสินเชื่อตัวนี้ครับ สินเชื่อ Promise นี่เองครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับ ส่วนมากผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ สินเชื่อต่างๆที่ผมมีลิงก์ที่ถูกกฎหมายอยู่นะครับ ในคลิปต่างๆ หรือว่าในเพจอะไรต่างๆของผมหนึ่งในนั้นนะครับจะเป็นสินเชื่อเงินด่วนนะครับ สินเชื่อ Promise ซึ่งเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับ สมมุติว่าเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปที่หน้าของ Promise โดยตรงครับผม วิธีสมัครสินเชื่อเงินด่วน Promise ก็จะมี สอง วิธีนะครับหนึ่งนะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์นะครับกรอกกรอกกรอกนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับผม ถ้าประเมินผ่านเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถวิ่งเอาเอกสารไปส่งที่สาขาได้ครับ กับวิธีที่สองนะครับ คนที่รายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป สามารถสมัครสินเชื่อ Promise ตัวนี้เนี่ยกับแนบเอกสารได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ Promise ของเขาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสาขา การสมัครผ่านแอป Promise เนี่ยจะจำกัดเฉพาะคนที่รายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับ แต่ถ้าใครที่รายได้ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถสมัครผ่านวิธีแรกที่ผมแนะนำไปได้นะครับ เนี่ยพอคลิกลิงก์ไปแล้วเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้คุณก็ใส่คำนำหน้านะครับ แล้วคุณก็ใส่ชื่อคุณใส่นามสกุลคุณนะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกลิงก์ที่เราแปะไปเราคัดกรองมาแล้วว่าเป็นของแท้และถูกกฎหมายครับ อ่ะต่อจากบัตรประชาชนคุณก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับโดยเลือกที่จังหวัดแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเขตหรืออำเภอนี่เองนะครับเสร็จแล้วลงมานิดนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของอาชีพครับในนี้อาชีพเขาจะมีให้เลือกนะครับเป็นพนักงานประจำหรือพนักงานสัญญาจ้างที่มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับตัวแรกนะครับถัดลงมาหรือคุณจะเป็นพาร์ทไทม์หรือรายวันตัวนี้ก็สมัครได้นะครับแต่ขอให้คุณมีเอกสารอ้างอิงรายได้นะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระนะครับสำหรับ Promise นะครับตัวนี้คุณยังสมัครไม่ได้นะครับแล้วก็ลงมานะครับนักเรียนนักศึกษาว่างงานหรืออื่นๆนะครับตรงนี้ต่อให้ติ๊กไปก็สมัครไม่ได้ครับก็ถูกปฏิเสธอยู่ดีนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะบอกว่าระยะเวลาการทำงานก็คืออายุงานนี่เองนะครับคุณต้องใส่ให้ครบนะครับว่ากี่ปีกี่เดือนนะครับผมสำหรับ Promise เขาเงื่อนไขของเขาก็คืออายุงานเกินหนึ่งเดือนคุณก็สมัครได้แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้นะครับสมมุติว่าคุณอายุงานสี่เดือนแล้วกันสี่เดือนเป๊ะเลยนะครับคุณก็ใส่ไปศูนย์ปีนะครับศูนย์ปีแล้วก็สี่เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าสี่ปีศูนย์เดือนก็ใส่เลขศูนย์ไปด้วยนะครับผมถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องรายได้ต่อเดือนซึ่งช่องนี้นะครับเขาให้รวมฐานเงินเดือนบวกค่ารายได้อื่นๆแล้วครับบางคนอาจจะเป็นค่าค่า โอ ที ค่ากะหรือค่าตำแหน่งหรือค่าอะไรที่เป็นรายได้ในสลิปเงินเดือนนะครับก็บวกเข้ามาเลยนะครับคุณก็กรอกเข้าไปนะครับคุณก็เลือกนะครับว่าเรทรายได้ที่คุณเยอะๆเนี่ย สองสาม เดือนล่าสุดของคุณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เลือกช่วงรายได้นั้นครับผมแต่อย่างที่บอกนะครับต้อง แปดพัน บาทขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่า แปดพัน บาทนะครับกรอกไปก็ถูกปฏิเสธอยู่ดีครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมานิดนึงจะเป็นส่วนของข้อตกลงนะครับก็อ่านดูได้ครับผมแล้วก็ลงมานิดนึงก็จะเป็นนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับถ้าเราอ่านเสร็จหมดแล้วเราก็ติ๊กตรงนี้ครับด้านล่างนะครับยอมรับเงื่อนไขนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเสร็จแล้วพอกดตกลงนะครับข้อมูลที่เรากรอกไว้ก็จะส่งไปที่เจ้าหน้าที่ครับถ้าดูแล้วประเมินผ่านเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับเบอร์ที่เรากรอกไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็บอกเจ้าหน้าที่อ่ะเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำนะฮะสาขาสาขาสาขาที่เราสะดวกนะครับผมเลือกเสร็จแล้วเราก็ไปยื่นเอกสารนะครับแล้วก็รอผลแป๊บเดียวครับรู้ผลไวสุดนะครับถ้าครบนะครับภายในหนึ่งวันก็อนุมัติแล้วครับแต่ทั้งนี้ในการยื่นเอกสารคุณยื่นก่อนสี่โมงเย็นนะครับผมถึงจะมีโอกาสทราบผลหรือได้รับการอนุมัติภายในวันนั้นรับเงินภายในวันนั้นนะครับถ้าหลังสี่โมงเย็นนะครับอาจจะข้ามวันไปวันรุ่งขึ้นครับผมแต่ถ้ายื่นตอนเช้าเลยก็น่าจะรู้ผลภายในวันได้ครับและนี่ก็คือวิธีสมัครแบบง่ายๆของสินเชื่อเงินด่วน Promise นะครับผมมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าของแท้ถูกกฎหมายครับวงเงินสินเชื่อที่คุณจะได้รับนะครับคำนวณคร่าวๆได้เลยนะครับถ้าคุณรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยเต็มที่มันอยู่ที่ สาม เท่าครับแต่ถ้าคุณรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับหมายถึงว่า สามหมื่น บาทนี้เป็นรายได้ที่รวมเงินเดือนและรวมรายได้ต่างๆในสลิปแล้วนะครับ สามหมื่น บาทขึ้นไป เต็มที่ได้ ห้า เท่าของรายได้ครับผม แล้วคุณสมบัติของผู้สมัครที่อัปเดตต้นปี หกแปด นี้เลยนะครับ สินเชื่อ Promise นะครับ นี่เลยครับเขาบอกไว้ว่าข้อหนึ่งนะครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบสี่ ปีนะครับ สองนะครับ เฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับ อันนี้ผมเพิ่มเติมให้เลยนะครับ ใครที่อยู่เมืองนอกนะครับ สมัครไม่ได้นะ ต้องบินกลับมาอยู่ที่ไทยก่อนนะครับผม สามนะครับ รายได้ต่อเดือน แปดพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่แสดงสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองรายได้ หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ครับผม สี่นะครับ เกณฑ์อายุงานเขาง่ายๆครับ หนึ่ง เดือนก็พอครับห้านะครับ ต้องมีที่พักหรือที่ทำงานนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของ Promise ก็คือมีสาขาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ คำว่าใกล้ๆของผมอยู่ในเขตเดียวกัน จังหวัดเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นครับ หก สุดท้ายนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวกครับ แล้วก็เอกสารที่ใช้นะครับ โอ้โห อันนี้ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกนะฮะ บัตรประชาชนของคุณนะครับ และอย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นสลิปเงินเดือนก็ได้ หรือว่าหนังสือรับรองรายได้ หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับผม เอาแบบล่าสุดไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ ใครมีสลิปเงินเดือนถึง สาม เดือนล่าสุดนะครับ เตรียมไปด้วยนะครับ หรือใครที่ใช้หนังสือรับรองรายได้นะครับ เตรียม statement ย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือนไปด้วยเลยก็ได้นะครับผม ให้เขาเห็นว่ามันมีรายได้เข้าจริงครับ และนี่ก็เป็นเนื้อหาการสมัครนะครับ เห็นไหมคุณสมบัติแล้วก็เอกสารครับ ทั้งนี้นะครับสินเชื่อตัวนี้ถ้าอนุมัติมาจะอนุมัติมาเป็นเงินก้อนนะครับ และอย่างที่บอกไปครับเป็นสินเชื่อของ non bank ที่มีโอกาสอนุมัติมากกว่าสินเชื่อของธนาคารต่างๆครับใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานรายเดือนนะครับ หรือรายวันหรือสัญญาจ้างนะครับ ที่คุณมีเอกสารอ้างอิงรายได้ และมองหาสินเชื่อเงินด่วนอยู่นะครับ ก็ลองดูตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้ครับแต่ถ้าคุณยังไม่ช็อตจริงๆนะครับ ยังไม่แนะนำให้สมัครนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าอนุมัติมาปุ๊บ ได้รับเงินเป็นก้อนเลยก็จะเป็นหนี้เลยนะครับ อย่างที่เขาบอกกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ สินเชื่อ Promise ตัวนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ